เกษตรไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติและทำให้ถูกวิธี ที่นี่คือ เกษตรทำได้จริง สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมบางแปลงปลูกแทบไม่ใช้สารเคมี แต่พืชกลับแข็งแรง โตไว และให้ผลผลิตดีอย่างต่อเนื่อง คำตอบสำคัญอยู่ที่จุลินทรีย์ในดิน ผู้ช่วยตัวจิ๋วที่ทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักจุลินทรีย์ สี่ กลุ่มหลัก ที่เปรียบเสมือนทีมงานเบื้องหลังความสำเร็จของเกษตรกรยุคใหม่ค่ะ ในระบบนิเวศของดิน จุลินทรีย์ไม่ได้มีหน้าที่เพียงย่อยสลายอินทรีย์วัตถุเท่านั้น แต่ยังช่วยปกป้องพืช ปรับปรุงดิน และเพิ่มธาตุอาหารอย่างเป็นระบบ ผู้เชี่ยวชาญด้านเกษตรชีวภาพ แบ่งบทบาทของจุลินทรีย์ออกเป็น สี่ กลุ่มหลัก ได้แก่ หนึ่ง สายผู้พิทักษ์ สอง สายมือสังหาร สาม สายซัพพอร์ต สี่ สายรีไซเคิล แต่ละกลุ่มมีหน้าที่ต่างกัน และเมื่อทำงานร่วมกันจะช่วยสร้างดินที่มีชีวิตอย่างแท้จริง หนึ่ง สายผู้พิทักษ์ กันท่าและยึดพื้นที่ จุลินทรีย์กลุ่มนี้ทำหน้าที่เสมือนทหารรักษาการในดิน พวกมันเข้าไปยึดพื้นที่บริเวณรากพืชก่อนเชื้อโรค หน้าที่สำคัญคือ แข่งขันแย่งพื้นที่กับเชื้อก่อโรค สร้างสารยับยั้งเชื้อราและแบคทีเรียที่เป็นอันตราย ปกป้องรากพืชตั้งแต่ระยะต้นกล้า ประโยชน์ที่มีต่อเกษตรกรคือ ลดโรครากเน่า โคนเน่า เพิ่มอัตราการรอดของต้นกล้า ลดการใช้สารเคมีป้องกันโรค เปรียบเทียบง่ายๆ คือ หากรากพืชคือบ้าน จุลินทรีย์กลุ่มนี้คือรั้วและระบบรักษาความปลอดภัย สอง สายมือสังหาร กำจัดศัตรูพืช กลุ่มนี้ทำหน้าที่เชิงรุก ช่วยควบคุมศัตรูพืชและเชื้อโรคในดินโดยตรง กลไกการทำงานมีดังนี้ ผลิตเอนไซม์ทำลายผนังเซลล์เชื้อรา ปล่อยสารชีวภาพยับยั้งศัตรูพืช ควบคุมประชากรเชื้อก่อโรคในดิน ผลลัพธ์ที่ได้คือ ลดโรคเหี่ยว ลดเชื้อราทำลายราก ลดต้นทุนยาฆ่าเชื้อรา นี่คือหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ช่วยให้เกษตรกรลดการพึ่งพาสารเคมีได้อย่างยั่งยืน สาม สายซัพพอร์ต หาปุ๋ยและปรุงอาหารให้พืช จุลินทรีย์กลุ่มนี้มีบทบาทสำคัญในการเพิ่มธาตุอาหารในดิน เปรียบเสมือนพ่อครัวที่เตรียมอาหารให้พืช หน้าที่หลักก็คือ ตรึงไนโตรเจนจากอากาศ ละลายฟอสฟอรัสในดินให้พืชดูดใช้ได้ ผลิตฮอร์โมนพืชกระตุ้นการเจริญเติบโต มีประโยชน์ต่อผลผลิตเช่น พืชโตเร็ว ใบเขียว รากแข็งแรง เพิ่มผลผลิตโดยไม่ต้องเพิ่มปุ๋ยเคมี ดินที่มีจุลินทรีย์กลุ่มนี้เพียงพอจะช่วยลดต้นทุนปุ๋ยได้อย่างเห็นผล สี่ สายรีไซเคิล ย่อยสลายและฟื้นฟูดิน กลุ่มสุดท้ายคือหัวใจของการสร้างดินที่มีชีวิต ทำหน้าที่ย่อยเศษพืชและอินทรีย์วัตถุให้เป็นธาตุอาหาร กระบวนการสำคัญมีดังนี้ ย่อยฟาง ใบไม้และเศษพืช เปลี่ยนอินทรีย์วัตถุเป็นฮิวมัส เพิ่มความร่วนซุยของดิน ผลดีต่อระบบดินเช่น ดินอุ้มน้ำดี โครงสร้างดินดีขึ้น เพิ่มความอุดมสมบูรณ์ระยะยาว หากขาดจุลินทรีย์กลุ่มนี้ ดินจะเสื่อมสภาพอย่างรวดเร็ว มีประเด็นที่เกษตรกรควรเข้าใจได้แก่ หนึ่ง การใช้จุลินทรีย์ต้องใช้ครบระบบ การใช้เพียงกลุ่มเดียวไม่สามารถแก้ปัญหาดินได้ทั้งหมด สอง ดินคือระบบนิเวศไม่ใช่เพียงวัสดุปลูก การฟื้นฟูดินต้องสร้างสมดุลของสิ่งมีชีวิตในดิน สาม ลดต้นทุนได้จริงในระยะยาว การใช้จุลินทรีย์ช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านต่างๆ เช่น ปุ๋ยเคมี ยาฆ่าเชื้อรา ยาฆ่าแมลง สี่ เหมาะกับเกษตรอินทรีย์และเกษตรยั่งยืน เป็นแนวทางที่สอดคล้องกับตลาดผู้บริโภคยุคใหม่ จุลินทรีย์ สี่ กลุ่มหลักไม่ได้เป็นเพียงแนวคิดทางวิชาการ แต่คือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เกษตรกร ปลูกพืชแข็งแรง ลดต้นทุน ฟื้นฟูดินระยะยาว และลดการใช้สารเคมี หากเราเริ่มมองดินเป็นระบบชีวิต และใช้จุลินทรีย์อย่างเข้าใจ การเกษตรที่ยั่งยืนก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ